ชาวเน็ตงัดหลักฐานโพสต์กลางเฟซบุ๊กตั๊กแตนหลังบอกว่าจ๊ะไม่เคยยกมือไหว้ ทำเอาวงการเพลงลูกทุ่งร้อนฉ่าเมื่อตั๊กแตนชลดาโพสต์เฟซบุ๊กเดือดฟาดกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่งซึ่งชาวเน็ตต่างพุ่งเป้าไปยังจ๊ะนงผณีและเอมวิทวัสซึ่งทำให้การโพสต์ของตั๊กแตนครั้งนี้ชาวเน็ตต่างขึ้นรถทัวร์ไปถล่มด่าจ๊ะและเอ็มทั้งประเทศจนจ๊ะต้องได้เปิดใจเดือดเสียงสั่นน้ำตาคลอประกาศโกรธเกลียดและจะไม่ขอยกมือไหว้อีกและเวลาต่อมาตั๊กแตนก็ได้ออกมาไลฟ์ในเวลาที่ไล่เลี่ยกันและช่วงหนึ่งก็ได้กล่าวว่าอย่างที่จ๊ะพูดว่าเจอพี่แตนไหว้ทุกครั้งนะขอโทษนะน้องไหว้พี่ตอนไหนหรอรายการไหนงานไหนหรือพี่ต้องไหว้น้องก่อนพี่โตมาในสังคมที่ผู้ใหญ่สั่งสอนเราต้องเคารพคนที่อายุมากกว่าคนที่โตกว่าถ้าพี่เข้าใจผิดพี่สามารถไหว้น้องได้นะพี่ปรับเปลี่ยนได้นะถามนิดนึงที่บอกว่าไหว้ตลอดน้องไหว้พี่ที่ไหนหรือว่าพี่ความจำเสื่อมไม่เคยไหว้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วประโยคนี้นี่เองค่ะทำให้ชาวเน็ตไปค้นหาหลักฐานเด็ดและเอามาโพสต์กลางเฟซบุ๊กตั๊กแตนชลดาหลังบอกว่าจ๊ะนงผณีไม่เคยยกมือไหว้เลยซึ่งชาวเน็ตต่างไปนำภาพที่จ๊ะและตั๊กแตนเคยไปเจอกันในรายการหนึ่งมาคอมเมนต์ในโพสต์ต่างๆของตั๊กแตนชลดาโดยจ๊ะนงผณีได้ยกมือไหว้ทักทายสวัสดีและขอบคุณก่อนจบรายการซึ่งย้อนแย้งกับคำพูดที่ตั๊กแตนได้พูดในไลฟ์ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าน้องไม่เคยไหว้หรอเอาอะไรมาไม่เคยสรุปใครความจำเสื่อมกันแน่งงไปหมดแล้วเป็นต้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ